คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
พูดถึงเรื่องของ Cell Broadcast แล้วก็การเตือนภัยนะคะ วันที่ 20 มกราคมนี้ผู้ฟังเวลาบ่าย 2 โมง ทางปภ.เนี่ยเขาเตรียมทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ด้วยระบบ Cell Broadcast ครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ กับการรับสัญญาณทดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ 76 จังหวัด แล้วก็ที่กรุงเทพมหานคร โดยโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะมีข้อความแล้วก็เสียงแจ้งเตือนดังอัตโนมัติเนี่ยประมาณ 8 วินาทีนะคะ ก็จะเป็นข้อความขึ้นมาว่าการแจ้งเตือนระดับสูงทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.นะคะ โปรดอย่าตื่นตระหนกค่ะ แล้วก็จะมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษมาด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็ฝากแจ้งให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ ว่าทางปภ.จะมีการทดสอบเตือนภัยทั่วประเทศค่ะ 20 มกราคมนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ก็เป็นการทดสอบระบบค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแจ้งเตือนภัยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนนั่นเองนะคะ